พุทธศาสนา รักษากันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สมบัติอันดีที่สุด บุคคลผู้ตั้งใจฝักใฝ่ <coughs> เจริญได้ความสุขเกิดขึ้น ได้ความเยือกเย็นเกิดขึ้น ได้รับความสว่างเกิดขึ้น ได้ปัญญาเกิดขึ้น ได้วิชาเกิดขึ้น คำว่าวิชา แปลว่ารู้จักอดีตของตนความเป็นมาอย่างใด อนาคตต่อไปเบื้องหน้าจะไปเกิดเป็นอะไรรู้ได้ทันที เห็นพวกเปรตพวกผีทั้งหลาย เห็นเทวบุตรเทวดา เห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นบุญเห็นบาป อันนี้เรียก